สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราพบกับช่องวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ วันนี้เราจะไปป่ากันนะครับ ไปหาหน่อไม้กันนะครับ หน่อไม้ไร่หรือว่าหน่อไม้คาย ของคนภาคอีสานนี่จะเรียกหน่อไม้คายนะครับ ภาคเหนือก็จะเรียก หน่อไม้ไร่นะครับ เนี่ย เอาซาเล้งมาใส่เลยนะครับ แต่ไม่รู้จะได้เยอะหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไปครับ
แล้วตอนนี้เราก็มาถึง กอหน่อไม้แล้วนะครับนี่ฮะหน่อไม้ครับ หน่อไม้ไร่นะครับ หรือหน่อไม้คาย บ้านผมจะเรียกหน่อไม้คายนะครับ นี่ครับ ดูซิว่ากอนี้จะมีกี่หน่อครับ โอ้นี่ครับ หน่อใหญ่นะ นี่ครับนี่ก็อีกหน่อนึงฮะ นี่ก็ใช่ เดี๋ยวผมขอตัวขุดก่อนนะครับ
นี่ครับหน่อสามหน่อที่ขุดมาเมื่อกี้นะครับหน่อใหญ่มาก นี่ อวบๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวขุดก่อนนะครับ
นี่ฮะ หน่อไม้ไร่หรือหน่อไม้คายนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งกอนะครับ นี่นะ เยอะอยู่ครับ เราก็มาถึง ป่าหน่อไม้ไร่ที่สองแล้วครับ เดี๋ยวไปดูหน่อกันครับ นี่ครับหน่อ ออกเยอะมากครับ ไม่ค่อยมีคนมาหาเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวผมขอตัวขุดก่อนนะครับ นี่ครับหน่อใหญ่มากเลยนะครับเท่าแขนนะครับหน่อนี้นะครับ เนี่ย นี่อีกหน่อนะครับเท่าแขนเลยนะครับ หน่อไม้ไร่ เนี่ย
ดูครับลูกจะใหญ่ขนาดไหน
ตอนนี้กำลังจะกลับนะครับ ได้พอแล้วครับ กำลังจะไปเอารถนะครับ เนี่ยบรรยากาศบนเขานะครับ
พอแล้วนะครับ กลับนะครับ พอได้ต้มครับ ยุคโควิดแบบนี้นะครับ งานไม่มีนะครับ หาหน่อไม้กินนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ นี่ฮะพอได้นะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะทำอะไร ขอให้ติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เรามาหาแล้วครับ ตอนนี้เราก็ มาล้างครับ เอาหางออกหน่อยครับเอาหัวออก เอากาบมันออกหน่อย ขาวจั๊วะ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ ต้มนะครับ
นี่เราทำหน่อไม้อัดนะครับนี่ ใส่ถุงไว้ เวลาหมดหน้าหน่อ เวลาอยากกินหน่อค่อยเอาออกมากินนะครับ นี่ครับ